Yeah, การ์ดใบเล็กในมือของฉัน สะท้อนความฝัน
มาครับทุกคน หนึ่งกล่องสำหรับเช้านี้นะครับ กับ สถานที่เดิมนะครับ เป็นที่ที่ผมเคยได้SRS มานะครับ เป็น SRS นะครับ เป็น SRS ใบแรกเลยนะครับของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะได้ SSR หรือว่า HR หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์พร้อม พร้อมไหม ดูก่อน โอเค น่าจะต้องตัวนี้แหละ อุปกรณ์พร้อมครับ
เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
SSR จะรอผมอยู่หรือเปล่า อ่ะ มี2ใบนะครับ มี2ใบ
ลายเส้นมีความหมาย
ลุ้นกัน
มีต่อการไม่เคยจาง
ธรรมดาครับ และ
การที่รัก
ธรรมดาครับ
โลกของเรา
เฮ้ย ใบนี้ใบใหม่ ใบขวา
เต็มไปด้วยเรื่อง
ใบใหม่ ใบใหม่ มาลุ้นกัน HR ใบใหญ่จะเป็นใบแรกของผมหรือเปล่าที่ได้นะครับ ลุ้นกันนะครับ
ในใจ แม้เวลาจะผ่านไป
เอาละ
การ์ดเหล่านี้
น่าจะมี2ใบ
มีค่า
2ใบ
เป็นส่วน
อ่ะ2ใบ
ในความ
ลุ้นกันครับ
เป็นความสุข
น่าจะธรรมดาแล้ว ธรรมดาครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง โอ้ย ธรรมดา 1 2 3 มือแม่นมากๆเลยครับทุกคน แม่นจริงๆ ธรรมดาหมดเลย แสดงว่า ต้องเป็นกล่องที่เหลือแล้วนะครับอ่ะถ้าโชคดีก็คงได้เจอกันนะครับ พรุ่งนี้นั่นเองนะครับ กับ กล่องที่เหลืออีก1กล่องนะครับ HR ครับ รออยู่
ความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน กาที่รักในมือของฉัน คือความฝัน